กรุงเทพมหานคร อมรรัตนโกสินทร์ มหินทรายุธยา มหาดิลกภพ นพรัตนราชธานีบุรีรมย์ อุดมราชนิเวศมหาสถาน อมรพิมานอวตารสถิต สักกขัตติยวิษณุกรรมประสิทธิ์ สามารถถอดความเป็นภาษาไทยได้ดังนี้ กรุงเทพมหานคร อมรรัตนโกสินทร์ มหินทรายุธยา หมายความว่า เมืองของเทวดา มหานครอันเป็นอมตะ มหาดิลกภพ นพรัตนราชธานีบุรีรมย์ หมายความว่า สง่างามด้วยแก้วเก้าประการ และเป็นที่ประทับของพระเจ้าแผ่นดิน อุดมราชนิเวศมหาสถาน อมรพิมานอวตารสถิต สักกขัตติยวิษณุกรรมประสิทธิ์ หมายความว่า เมืองที่มีพระราชวังหลายแห่ง ดุจเป็นวิมานของเทวดา ซึ่งมีพระวิษณุกรรมสร้างขึ้นตามบัญชาของพระอินทร์